พันครับ
สวัสดีค่ะแอนเตอร์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยคำม่วนกันกับอีซูซุสุพรรณ
ครับ ครับไปที่เดินทางมาที่ลาวกลางนะครับวันนี้เราก็จะไปกับอีซูซุอ่า
ค่ะ
New Magic Eye นะครับ
วันนี้เดี๋ยวแอนเตอร์เนี่ยจะทำการเป็นเนบอกพี่พีทแล้วให้พี่พีทเป็นคนขับกับอีกประมาณ
ใช่
เจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโล วันนี้จะเป็นการเดินทางอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะพี่พีทขับไหวไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ยสบายมากครับ
สบายสบายเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปที่โรงแรมริเวอร์ที่นครพนมอ่าจะเป็นพี่พีทขับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคาราวานกันกับ
นครพนมครับผม
the gang ของเราแน่พร้อมไหมคะพี่พีทพร้อมไหม
พร้อมครับผม
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้แอนเตอร์ก็ได้นี่เลย Isuzu Magic Eye นะคะ คันนี้เป็น V-Cross ตัวใหม่ New เลยเป็นแบบ New D-Max Magic Eye ตอนนี้เป็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอนเตอร์จะได้นั่งคันนี้ไป เดี๋ยวจริง ๆ แล้วอยากขับเอง แต่ว่าวันนี้มีนักแข่งมาไง กลัวขับแล้วไม่ถูกใจเขา เพราะว่า อ่ะเดี๋ยวเราส่งให้พี่พีทไปละกัน เพราะว่าแอนเตอร์มีภารกิจอีกหนึ่งอย่างคือ นอน มาแล้วค่ะนี้เรามาพักกันครึ่งไม่ถึงครึ่งทาง เพราะว่าเราอยู่ที่โคราชอันนี้เป็นอีกหนึ่งหมุด ที่เราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ ก็คือตำโคราชนั่นเองนี่
ถ่ายรูปหน่อยมา ไอพี่พี่ เออโอเคครับหนึ่งสอง
ไหนก็ได้
อันนี้โค้งที่เราจะต้องเจอกันใช่ไหมพี่พีท
ใช่ครับ
อ่า
กินกินไส้กรอกก่อนปะกินไก่จ้อก่อนจะได้ท้องมันว่างจะได้เมา
เวลาอ้วกจะได้มีอะไรออกมาใช่ไหม
เริ่มเลยนี่
<laughs> โค้งแรก
มาแล้ว ที่โรงเรียนก่อนมาวันห้าสิบ
อ่าเบานะ ฮะ
speed limit
อีกสองร้อยเมตรนะคะโรงเรียนเราก็ต้องให้ให้อันนี้นะคะพบกับอ่า
ยูเทิร์นเลยเนี่ย
ดูซิว่ามันตรงกันไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ไม่ใช่
จะอยู่ทางขวา
มัน มันเลื้อยเลื้อยเป็นงูเลยเนี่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 ยเห็นไหม สับเนี่ยไม่เลย
เป็นไงพี่พีทถึงไหนแล้วครับ
เราก็ถึงที่พักแล้วครับแต่ตอนเนี้ย
เรามาถึงที่พักแล้วเรามาถึงแล้วนะคะกับนี่ค่ะ
ให้อัน
รถวีคอร์สเมจิกไอคันนี้นะคะตะลุยคำม่วนสไตล์อีซูซุสุพรรณปะพร้อมไหม พร้อมแหละนี่นะคะหลายๆคนก็ตามกันมาหมดแล้วนะคะเราก็มาถึงโรงแรมเดอะริเวอร์แล้วเราจะไปเอา เราจะไปเอากุญแจห้องแล้วเราจะไปนอนกัน เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องออกกันแต่เช้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะข้ามไปฝั่งสปป.ลาวมาถึงนะคะพอมาถึงแล้วเราก็ต้องมาที่เคาน์เตอร์นะคะมา รับ ครับ นี่นะคะก็มารับบัตรนี่ห้องนิดนึงนะคะ ว้าวนี่นะคะ ที่พักของเราที่ติดกับฝั่ง ริมแม่น้ำมาดูบรรยากาศหลังห้องนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะคะฝั่งนู้นก็คือจะเป็นฝั่งของสปป.ลาวนะคะวันนี้เราก็นอนนี่ติดกับริมโขงเลยนะคะนี่รับ
ครับ
นี่นะคะก็มารับบัตรนี่ห้องนิดนึงนะคะ
ไปไหนไม่ไปไปปิ้งงูไปไงครับ
อ้าว เข้าเซต นี่นะคะก็ที่ไปทริปด้วยกันนะคะก็จะทานมาทานข้าวมา meeting กันทางด้านบนนะคะอันนี้ก็ นี่
นะฮะเราจะเรียง number ไปนะครับ ซึ่งวันนี้เรา
เสียดาย เสียดายคนบางคนที่ไม่ได้มา เด็กเสิร์ฟมันไม่มีโต๊ะพิเศษมามั้งเหรอ ยกเก้าอี้ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตามใจ ให้ทุกสมดังฝันใฝ่ สุขแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้สมรักมากเรา ทางสิ่งใดจงลุกล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้ทุกนะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน แต่เทียนนี่มันดับลำบากด้วยนะเขาว่า มันดับแบบติดไหม